สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาแบ่งปันในเรื่องของการดึงดูดเงินโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ อันดับแรกนะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังพูด คำนี้กับการเงินอยู่นะคะ คุณจะดึงดูดเงินไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ เงิน ไม่มีเงินหายากแล้วก็มีรายจ่ายนะคะ แล้วคุณหยุดพูดคำเหล่านี้ แล้วคุณเปลี่ยนเป็นอธิษฐานแบบนี้นะคะ ขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ที่รักฉัน ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา อาจจะเป็นว่าขอบคุณแบงค์50ขอบคุณเงินเหรียญ5ขอบคุณเงินเหรียญ10ขอบคุณเงินเหรียญบาท ที่รักฉัน เธอพร้อมที่จะมาสนับสนุน support ฉัน ให้ชีวิตของฉันดีขึ้น ขอบคุณลูกค้าที่เอาเงินมาอุดหนุนสินค้าของฉันทุกบาททุกสตางค์ฉันยินดีต้อนรับ พี่รับเพื่อนรับน้องเงิน ทั่วประเทศทั่วโลกจงหลั่งไหล มาหาฉัน ทุกสกุลเงินฉันยินดีต้อนรับเธอทุกบาททุกสตางค์ ฉันจะนำพาให้เธอมีแต่ความสุขความเจริญความโชคดีร่ำรวยไปด้วยกัน ฉันจะพาเธอทำความดีไปกับฉันนะ ขอบคุณมากเลยนะ ที่เธอ มาร่วมงานร่วมทีมไปกับฉัน และฉันก็รักเธออย่างจริงใจ แล้วก็จะซื่อสัตย์ กับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาหาฉัน ให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่ ฉันมีเงินพอใช้ ฉันมีเงินพอใช้ที่จะเลี้ยงดูลูกฉันได้เป็นอย่างดี ลูกฉันอยากจะกินอะไรก็จะได้กิน ฉันมีเงินเหลือเก็บเต็มกระเป๋าเต็มบัญชีทุกบัญชี ต่อไปนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีเงินล้นบัญชีทุกบัญชี มีเงินไหลมาเทมาเข้าบัญชีทุกบัญชี ยิ่งฉันขายของ ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีเงินมากขึ้นเท่านั้นเป็นทวีคูณ ฉัน ทำงานง่ายๆสบายๆก็ได้ตังค์ แค่ฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าฉันหยิบจับสิ่งใดมาขาย ก็ทำให้ฉันมีรายได้มากมาย หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราหยิบจับอะไรมาขายก็ขายดีขายปังนะคะ บอกเลยว่าเพื่อนๆเปลี่ยนความคิดแบบนี้ การเงินของทุกคนแล้วก็เอาตาของเราไปมองเงินแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วรู้หรือไม่แล้วก็ปล่อยวางนะคะ สมองของเราค่ะเขาจำที่นะภาพค่ะ จิตใต้สำนึกของเราเขาไม่รู้ว่าอันไหนเงินมากเงินน้อย แต่เราโกหกเขาไปว่า ขอบคุณเงินล้านที่รักฉัน ฉันรักเงินล้าน เงินล้านไหลมาเทมาหาฉันมากมายตลอดเวลานะ ตอนนี้ฉันได้รับลูกค้าโอนเงิน1 ล้านบาทให้ฉันเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าโอนเงิน1 ล้านบาทให้ฉันเรียบร้อยแล้ว ตอนที่พี่ดึงดูดเงิน10,000 บาทพี่ไม่เคล็ดลับให้ดึงดูดเงิน10,000 บาทได้นะ ตอนนั้นพี่นิดบอกตัวเองว่า จักรวาลให้เงิน10,000 บาทฉันเรียบร้อยแล้ว พี่ที่ลืมบอกทุกคนแบ่งปันทุกคนค่ะนะตอนที่เราดึงดูดเงิน10,000ได้ หรือแม้กระทั่งขายสินค้าออนไลน์ที่ผ่านมาค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เราบอกตัวเองว่าอย่างนี้ค่ะ ไม่เคยบอกใครนะคะ ไม่เคยแบ่งปันใครเลย เราบอกว่าต่อไปนี้นะเงินจะหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทาง แล้วก็เข้ามาบัญชีของฉันทุกธนาคาร เงินก็เข้าบัญชีทุกธนาคารจริงๆ แล้วก็ทำให้เรามีเหลือกินเหลือเก็บด้วยค่ะ แล้วก็ใช้จนไม่ทันด้วยนะคะ คุณอยากมีโมเมนต์แบบนั้น คุณต้องลองมาขายออนไลน์สัก1 ปีนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าแม่งเงินมันหาง่าย แล้วที่ผ่านมา ที่เราดึงดูดเงิน ไม่ได้ตลอดนะเพราะว่าล้มเลิกเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่ล้มเลิก เงินมันก็หลั่งไหลมา ที่สำคัญถ้าอยากดึงดูดเงินได้เยอะๆมากนะพี่อยากจะแนะนำในเรื่องของการดูแลนะ รูปร่างนะคะ หรือดูแลตัวเองเป็นอันดับแรกแล้วเงินจะไหลมาเทมา ทำอะไรมันได้เงินหมดแหละทำอาชีพอะไรมันก็ไม่ผิดหรอก แต่ก็แบบนะ ก็ต้องรู้ว่ามันถูกต้อง ตามกฎแห่งกรรมหรือเปล่านะอันไหนที่มันถูกต้องเราก็ทำต่อไปทำอาชีพไหนมันดีหมดละแต่อย่างพวกเราเนี่ยทำคุณค่าให้กับตัวเอง อาชีพของคุณก็ไม่ได้ผิดหรอกที่คุณทำอ่ะนะมันก็ดีแล้วสำหรับตัวคุณเนาะอ่ะแต่เราก็แค่ห่วงใยท่านเองแหละ นะวันหลังก็จะไปเรียนรู้เรื่องของ กฎแห่งกรรมมาให้นะ บ๊ายบายนะคะ วันนี้ล่ะจะไปเรียนนะ